สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟล์วันนี้ก็มีเกมใหม่ใน PaperVerse นำเสนอนะครับจริงๆมันควรจะเป็น เอ สี่ ครับแต่นี้มันเล็กนะมันอยู่แค่ขนาด เอ ห้า เนาะผมปริ้นมาผิด <laughs> โอเคนะครับ ก็วันนี้มีเกมใหม่มาเสนอนะครับเกมนี้ใครเห็นก็คงจะรู้นะครับมันคงจะเหมือนเกม ที่เราเล่นสมัยเด็กๆครับที่มันเป็นแบบ ให้วางเรือรบลงไปนะครับแล้วเราก็จะทำลายเรือรบของฝั่งตรงข้ามโอเค เกมนี้ครับผมออกแบบมาเสร็จแล้วมันเล่นได้สองรูปแบบนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอรูปแบบแรกให้เล่นกันนะครับ รูปแบบแรกเป็นรูปแบบปกตินะครับที่เราเล่นกันก็คืออันดับแรกนะครับเราก็ลงตัวเลยสิบตัวนะครับ จริงๆมันต้องเล่นสองฝั่งนะครับทุกคนคงรู้อยู่แล้ว ผมใช้ดาวแล้วกันนะง่ายดีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามจริงๆมันต้องมีสองฝั่งเนาะผมมีอยู่คนเดียวนะฮะสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเลือกจะยิงขีปนาวุธแบบไหนนะครับไม่ให้เลือก สมมติว่าเอาแบบที่สองก่อนนะครับ แบบที่สองนะครับ แล้วก็ขีดทิ้งสมมติว่าสมมติว่าผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะผมเลือกแบบที่สองนะครับก็ขีดทิ้ง แล้วก็บอกว่าจุดศูนย์กลางการยิงก็ได้นะครับสมมติว่าเอาเป็น ดี สี่ นี่มันยิงแม่นมากมันก็ยิงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ส่วนที่จะโดนก็คือตามรูปนะครับ ก็พังไปสามอันนะครับเราก็แจ้งฝั่งตรงข้ามว่าโอเคคุณยิงโดนไปแล้วสามอัน ที่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับประมาณนี้เนาะส่วนอันนี้นะครับ เราก็ บอกมุมมุมบอกมุมซ้ายก็ได้ครับอย่างเช่นซ้ายบนเป็น เอ หนึ่ง ก็ยิงมาที่ช่องนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะพังอันนี้นะครับเราก็เหมือนเดิมเราก็รายงานฝั่งตรงข้ามไปว่าคุณยิงโดนนะ ส่วนอันนี้ ยิงเป้าเดียวนะครับ ก็เลือกมาเลยว่ายิงไปตรงไหนนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับสำหรับรูปแบบแรกไม่ได้ใช้นะครับ รูปแบบแรกก็จะไม่ได้ใช้เนาะโอเคนะครับใครที่พังได้หมดก่อนนะครับก็ชนะไป ส่วนถ้า ลูกระเบิดมันหมดแล้วนะครับยังพังไม่หมด อันนี้นะครับสำหรับการเล่นรูปแบบแรกนะครับไอ้การล็อกเป้านะครับสำหรับการเล่นรูปแบบแรกมันจะเป็น infinity นะครับยิงได้เรื่อยๆนะครับ แต่คุณก็ต้อง mark เอานะครับว่ายิงอันไหนไปแล้วบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค รูปแบบแรกก็ประมาณนี้นะครับตอนแรกผมจะทำแยกสองคลิปแต่ว่าเพิ่นว่าไม่ยาวมาก ไปดูรูปแบบที่สองกันเลย โอเคครับกลับมาดูรูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบที่สองการเริ่มเกมเหมือนเดิมนะครับเราก็วางลงไปก่อน ชุบ ผมวางมั่วเลยนะ สิบอันนะครับ หนึ่งสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคผมเขียนมั่วนะครับไม่มีอะไร รูปแบบที่สองนะครับมันจะต่างกันตรงที่ว่า เวลาฝั่งตรงข้ามสั่งยิงสมมติว่า ฝั่งตรงข้ามสั่งยิงรูปแบบที่หนึ่ง เราจะเป็นคนเลือก สมมติว่าในที่ไม่ใช่ฝั่งผมสั่งยิงรูปแบบที่หนึ่งมา เขาก็จะฆ่ารูปแบบที่หนึ่งทิ้งไปหนึ่งอันถูกไหมชึบ เราจะเป็นคนเลือกลงว่าจะทำลายช่องไหนบ้าง แล้วก็บอกฝั่งตรงข้ามไปว่าเป็น บี สอง บี สาม บี สอง บี สาม ซี สอง ซี สาม ไม่โดนอะไรเลย อะไรประมาณนี้ นะครับ กติกามันจะมีอยู่ว่า ถ้าเขายิงมานะครับ ถ้าเขายิงมา คุณไม่สามารถเอาไปลงช่องที่ซ้ำได้สมมติว่าเขายิงอันนี้มาคุณจะไม่สามารถ เอาไปลงอย่างนี้ได้คุณต้องเอาไปลงช่องที่ยังไม่มี นะครับ แค่นั้นเองถ้าลงไม่ได้ต้องพังหนึ่งอัน ครั้งแรกนะครับที่ลงไม่ได้พังหนึ่งอัน ครั้งที่สองที่ลงไม่ได้พังสองอัน สมมติว่าเขายิงมาแล้วผมพังไม่ได้ผมต้องระเบิดทิ้งหนึ่งตัว ถ้าลงไม่ได้อีก ก็ระเบิดทิ้งสองตัวนะครับ ตุ่มๆ ทีนี้อันนี้ใช้ได้สี่อันนะครับเป็นล็อกเป้าฝั่งตรงข้ามจะบอกฝั่งตรงข้ามนะครับจะบอกมาเลยว่ายิงล็อกเป้าไปที่ ดี สี่ แล้วก็บอกไปว่าโดนไม่โดนแค่นั้นนะครับส่วนอันนี้อันล่างสุดนะครับ เป็นการยิงแบบ สุ่มก็คือยิงลูกยิงลูกเดียวเอาไปเล่นท้ายเกมสมมติว่ามันเหลือไม่กี่ช่องแล้วนะครับ เอาไปเล่นท้ายเกมเราก็มีหน้าที่เลือกลงในช่องที่ว่าง นะครับใครที่โดนพังดาวหมดก่อนหรือว่ายานลบหรืออะไรแล้วแต่จะวาดหมดก่อนก็แพ้ไป โอเคเกมนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับชื่อไปดูจากชื่อคลิปเอาแล้วกันนะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ